สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของน้องขิมพิชชาภรแกรมมี่โกลด์สำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบ FC แฟนคลับน้องขิมวันที่ 29 นี้อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับในงานไหว้ครูครอบครูบูรพาจารย์ชมรมศิลปินโคราชครั้งที่ 1 ณ ร้านสลวนแสนรักงานนี้มีศิลปินมากันเพียบเลยนะครับ FC แฟนคลับที่อยู่ใกล้ไปส่งกำลังใจให้กับน้องได้เลยนะครับศิลปินจะเริ่มการแสดงตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนนะครับและอีกหนึ่งงานเป็นคิวงานของเดือนกันยายนน้องขิมมีโพสต์แจ้งรายละเอียดของงานนี้ไว้ดังนี้ #อัปเดตคิวงานค่ะวันที่ 9 กันยายน 2567 พบกับน้องขิมที่วัดคลองแคอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกเวลา 20 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะขอบพระคุณพระอาจารย์ปิยะสุขโขที่กรุณาให้น้องขิมไปสร้างสีสันในงานนี้ค่ะ FC แฟนคลับน้องขิมทั้งสองงานนี้ไปส่งกำลังใจให้กับน้องกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องขิมไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องขิมและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ